สวัสดีครับกระผมนายซอฟวันสายูเอเคสุภโชค รองเลขานุการตำบลห้วยยอด
สวัสดีฮะดิฉันนางสาวชนทิชาศรีสุดเอเคคาริน่าเอสปานักร้องนำวงเอสปาตำบลเกาหลีเหนือ
สวัสดี5ปีฉันนางสาวอชิรยากาสุรงค์เคเอสมปองมองอะไรตำแหน่งผู้ช่วยสไปเดอร์แมนแดนอีสานตำบลข้าวหลามตัด
คุณสมปองมองอะไรครับวันนี้กินข้าวเช้าถือช้อนกลางหรือยังครับ เพราะว่าวันนี้ฝนกำลังจะตกจากพยากรณ์อากาศดีซีประจำวัน
แม้คุณสุภโชคนี่ก็ถามอะไรคะเนี่ยวันนี้ใส่เสื้อสีชมพู เพราะเป็นสีมงคลประจำวันแล้ววันนี้ดิฉันกินข้าวไข่เจียวร้านป้ากิ่งค่ะคุณคารีน่าเอสปากินอะไรมาคะเช้านี้
ไปเดินเล่นที่ชิบูย่าแล้วก็จุ่มลาบูจากนั้นก็ไปกินขนมจีนที่ญี่ปุ่นเต้นสนุกมากเลยค่ะ
555พักเรื่องสนุกไว้เพียงแค่นี้เรามาเข้าประเด็นหลักกันเถอะครับ วันนี้กระผมจะพาคุณผู้ชมมาแกะรอยอารยธรรมของมิวเซียมสยามก่อนที่เราจะเข้าไปสำรวจภายในพิพิธภัณฑ์กันนะครับ เรามาทำความรู้จักกับอาคารเก่าแก่แห่งนี้กันก่อนอาคารกระทรวงพาณิชย์เดิม หรือที่รู้จักกันในชื่อ อาคารพิพิธภัณฑ์สยาม นั้นมีอายุกว่า 100 ปีแล้ว ซึ่งเดิมทีเป็นที่ตั้งของกระทรวงพาณิชย์ และในปีพุทธศักราช 2549 ได้รับการปรับปรุงให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมเรื่องราวของอารยธรรมไทย และประวัติศาสตร์ที่สำคัญต่างๆของประเทศเรา การออกแบบอาคารนี้มีความโดดเด่น ด้วยสถาปัตยกรรมแบบยุโรปสมัยโคโลเนียล ซึ่งสะท้อนถึงความรุ่งเรืองของประเทศ ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการเชื่อมโยงระหว่างการค้าระหว่างประเทศ และการพัฒนาของประเทศไทยในเวลานั้น นอกจากนี้ยังมีความโดดเด่นในด้านการใช้วัสดุ และการก่อสร้างที่ผสมผสานกับศิลปะไทยได้อย่างลงตัว ภายในพิพิธภัณฑ์สยามนี้จะพาเราไปสัมผัสกับการจัดแสดงที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางย้อนเวลาไปยังยุคต่างๆของประวัติศาสตร์ไทย ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน โดยมีการจัดแสดงในรูปแบบที่ทันสมัย และเชื่อมโยงกับเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้ชมเข้าใจง่ายขึ้น หนึ่งในไฮไลท์ที่น่าสนใจของมิวเซียมสยามคือ แกลเลอรี่ประวัติศาสตร์ชาติไทย ซึ่งเป็นการจัดแสดงที่สามารถทำให้ผู้ชมได้เรียนรู้เรื่องราวของการก่อตั้งประเทศ การพัฒนาของสังคมไทย และเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่ได้สร้างผลกระทบต่อประเทศ ในระยะยาวนอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรม และความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของคนไทย ในแต่ละยุคสมัย ด้วยการจัดแสดงที่เน้นประสบการณ์แบบ interactive การใช้เทคโนโลยี ในการนำเสนอข้อมูล และการจัดแสดงที่มีความหลากหลายทั้งทางด้านวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ทำให้มิวเซียมสยามเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับทุกคนทั้งเด็ก และผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้และเข้าใจในความเป็นมาของประเทศเราครับผมมง
พร้อมลุยแดดแบบมั่นใจทุกปี ซื้อเลย พ่อใหญ่พีซันครีม หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นต่ำทั่วประเทศ กันแดดเนื้อบางเบา ซึมไว วอกไว หน้าเทา SPF แน่น ปกป้องได้ทั้ง UVA UVB ทาแล้วดำ มีแต่ขาวออร่าจับ
มิวเซียมสยามเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ในอาคารเก่าแก่ชื่อว่า อาคารกระทรวงพาณิชย์เดิม ซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และสถาปัตยกรรมโดยรายละเอียดมีดังนี้ 1. ลักษณะทางสถาปัตยกรรม รูปแบบสถาปัตยกรรม อาคารนี้ถูกออกแบบในสไตล์นีโอคลาสสิก Neo Classical ซึ่งเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากยุโรปในยุคอาณานิคมโดดเด่นด้วยความสมมาตรเส้นสายที่เรียบง่าย และความสง่างามของโครงสร้าง วัสดุ โครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กผสมผสานกับการตกแต่งด้วยวัสดุท้องถิ่นเช่นไม้และกระเบื้อง องค์ประกอบทางสถาปัตยกรรม หน้าต่างและประตูขนาดใหญ่ที่ให้แสงธรรมชาติเข้ามาในอาคาร เสาและหน้าจั่วที่เป็นเอกลักษณ์สะท้อนถึงการผสมผสานวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันออก 2. ประวัติศาสตร์ของอาคาร อาคารนี้สร้างขึ้นในปี 2470 คศ 1927 โดยสถาปนิกชาวอิตาลีมอริโอ ทเมเนโย และอนิเบริกอที ซึ่งเป็นผู้ออกแบบอาคารสำคัญหลายแห่งในกรุงเทพเช่น พระที่นั่งอนันตสมาคม เดิมใช้เป็นที่ตั้งของกระทรวงพาณิชย์ก่อนที่จะถูกปรับเปลี่ยนเป็นมิวเซียมสยามในปี 2547 คศ 2004 3. การออกแบบภายใน Interior Design พื้นที่จัดแสดงนิทรรศการได้รับการออกแบบใหม่ ให้มีความร่วมสมัยสอดคล้องกับแนวคิด Discovery Museum ที่เน้นการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม มีการผสมผสานเทคโนโลยี และสื่อมัลติมีเดียในการเล่าเรื่องทำให้ผู้เข้าชมสามารถสัมผัสประสบการณ์ที่แตกต่างจากพิพิธภัณฑ์แบบดั้งเดิม 4. แนวคิดการออกแบบ สะท้อนอัตลักษณ์ความเป็นไทยในมิติที่ทันสมัยและสร้างสรรค์ มุ่งเน้นการเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์วัฒนธรรม
กลุ่มของกระผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ